เราเห็นบริเวณบันไดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลายคนมีคำถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะบันไดจริงๆบันไดลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาห้ามอยู่ในบ้านไม่ใช่หรือคะเพราะจะผิดฮวงจุ้ยหรือถ้ามีแล้วต้องอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
อืม อืม อืม
ขอตอบคำถามตรงนี้นะคะจริงๆแล้วบันไดเนี่ยนะคะไม่ได้มีผลตามหลักฮวงจุ้ยโดยเฉพาะบันไดวน
อืม
สามารถอยู่ได้ทั้งซ้ายและขวาแต่ถ้าในกรณีเนี่ย
อืม อืม
บันไดวนตรงบริเวณ ทางลงของบันไดเนี่ยตรงกับประตูหน้าบ้านอันนี้ไม่ได้
อ๋อ
อืม
สำหรับจุดนี้เขาวนมาลักษณะแบบนี้ถูกต้องค่ะถ้ากับการเงินเนี่ยไหลเข้าบ้านวนเวียนอยู่ตลอดเวลาถือว่าดีมุมนี้จึงเป็น
แล้วเฉียง อ่า
อ๋อ
มุมเฮงค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนเว้าตรงบริเวณนี้ค่ะเขาเชื่อว่าส่วนที่เว้าแหว่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่ไม่แนะนำให้มีการสร้างเป็นความเป็นเว้าแหว่งเนาะเขาเชื่อบางส่วนหายไปแต่บังเอิญค่ะร้านเนี่ยฮวงจุ้ยดีเนื่องจากมีต้นไม้ใหญ่ มาอยู่ตรงบริเวณเว้าแหว่งเท่ากับเป็นการเติมเต็ม
อ๋อ
อ
ดังนั้นจุดืเนี่ยเป็นจุดพลังงานที่ดีในหลักฮวงจุ้ย
ม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ถามนิดนึงค่ะแล้วถ้าบันไดอ่ะมันไม่ได้เป็นบันไดวนเป็นบันไดตรงอะค่ะ
ถ้าเป็นบันไดตรงเนี่ยแต่ถ้าตรงเข้าออกประตูเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าบันไดตรงเนี่ยตรงไม่ได้ตรงกับประตูได้
เออ
ค่ะสวัสดีสิงแสบง
สวัสดีค่ะ <laughs>